สภาที่เคารพ กับผมวิทยา แก้วภราดัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ กับผมรับ ร่างฉบับนี้มาแล้วก็มานั่งพิจารณาอยู่ในสภาด้วยความรู้สึกที่ ยังงงๆครับท่านรัฐมนตรีครับ คือผมทราบข่าวว่ารัฐบาลจะกู้เงินสัก 2.2 ล้านล้านเมื่อสักเดือนกว่าๆก็คิดว่ายังเป็นเรื่องอีกนานครับกว่าเราจะเจอกัน เพราะเข้าใจว่าจะกู้ที 2.2 ล้านล้านนี่มันก็ต้องมีรายละเอียดของการต้องมียุทธศาสตร์ ทำยุทธศาสตร์เสร็จแล้วมาทำรายละเอียดโครงการทำรายละเอียดโครงการแล้วก็ต้องฟังความคิดเห็นประชาชนบ้างก็คิดว่าอีกสักพักคงจะมาครับ ก็เป็นเรื่อง ประหลาดและก็เป็นเรื่องปกติสำหรับรัฐบาลนะ คือเรื่องไหนที่ต้องทำแล้วก็มักจะไม่ทำนะ เรื่องไหนที่ไม่จำเป็นต้องทำแล้วก็จะรีบทำก่อน ยกตัวอย่างเรื่องที่จะต้องแถลงการปฏิบัติตามแนวนโยบายพื้นฐานของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา 75 ครับ ช่วงเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็รับปากครับกับประชาชนทั้งประเทศครับเลือกผู้ว่ากทมเสร็จจะมาแถลงผลงานในสภา นี่เลือกตั้งผู้ว่ากทมเสร็จไปเดือนแล้วครับรับรองผู้ว่าเสร็จก็ปรากฏไม่ฮะ ไปเอาเรื่องเงินกู้ แล้วก็ลดจาก 2.2 ล้านล้าน มาเหลือ 2 ล้านล้าน คราวนี้การลดผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นการลดตามยุทธศาสตร์หรือว่าตั้งเป้าว่าอยากได้สตังค์แค่ไหนแล้วค่อยไปคิดยุทธศาสตร์แล้วค่อยไปคิดงานเนาะ เพราะมันลดกันง่ายๆฮะ และก็สภาก็แปลกครับวันนี้พิจารณาเรื่องกู้2 ล้านล้านแล้วอาทิตย์หน้าควรจะเรื่องแถลงนโยบาย ปรากฏว่าไปอีกแล้วครับไปแก้รัฐธรรมนูญ ผมเตือนไว้ก่อนนะครับเขาพยากรณ์อากาศไว้ครับว่าเมษายนนี้จะร้อนจนเลือดไหลออกจมูกนะ พยายามหาเรื่องร้อนๆเข้ามาครับ ที่ท่านขอกู้2 ล้านล้านครับ ผมคิดว่าเป็นการทำงานที่กลับหัวกลับหางกันหมดนะ วันแรกบอกว่า 2.2 ล้านล้านคราวนี้เหลือ2 ล้านล้าน พอเหลือ2 ล้านล้านงานก็ทำท่าจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ ที่แรกแถลงไปแถลงมานี่ไอ้รถความเร็วสูงสั้นเข้าบ้างยาวเข้าบ้างสุดท้ายพอเหลือ2 ล้านล้านในคราวนี้ยาวเต็มสายเลยครับ ผมดูโครงการแล้วก็เข้าท่าฮะแต่ที่ติดใจเมื่อสักครู่ครับตอนที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเดือนกันยายนจะประมูลรถกันแล้ว คราวนี้ผมไม่แน่ใจเราเอารถมาล็อกสเปครางหรือจะทำอะไรกัน เพราะเราตั้งหลัก2 ล้านล้านแล้วจะมาประมูลรถสมมุตินะครับท่านครับ ถ้าทำเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ วันนี้เวนคืนก็ยังไม่ได้เวนคืน สำรวจเส้นทางก็ออกเป็น5แพร่งเส้นทางจะผ่านสุพรรณดีหรือจะผ่านอยุธยาดีจะไปเข้าทางพิษณุโลกดีหรือจะไปอีกซีกดียังไม่รู้เส้นทางครับ สมมุติว่าเกิดซื้อรถไฟมาวางกองนิ่งไว้อีก2 ปีข้างหน้าครับ ปรากฏว่าเวนคืนยังไม่ได้ ประชาชนก็คัดค้าน คนหนึ่งบอกว่าจะไปทางพิษณุโลกคนหนึ่งบอกจะไปอีกซีกหนึ่งซึ่งในแผนที่ท่านก็เขียนไว้ครับ มันรวมทั้งหมด5เส้นทางที่จะต้องเข้ามาพิจารณากัน ไอ้5เส้นทางนี้นะครับถ้าเถียงกันไม่จบไอ้รถไฟที่มากองอยู่จะเป็นปัญหาหรือเปล่าครับท่านรัฐมนตรี วันนี้เทคโนโลยีเขาวิ่ง250ถึง350ถ้าท่านซื้อมา400กว่าอย่างที่ท่านว่าได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจครับกว่าจะทำรางเสร็จความเร็วรถไฟโลกนี้จะไปถึงไหน ประการที่2ครับ ที่ผมก็ จะหนุนก็ลำบากไอ้ใจก็ไม่ชอบแล้วครับไปกู้สตางค์เนี้ย แล้วก็อยู่ในสภามา20กว่าปียังไม่เคยเกิดครับ แล้วตั้งแต่จำความได้ครับยังไม่เคยเห็นประเทศไทยกู้สตางค์มากอย่างนี้ครับ ท่านประธานครับท่านนายกเสนอกฎหมาย ในนามรัฐบาล ให้อำนาจรัฐมนตรีคลังครับ ไปกู้สตางค์2 ล้านล้าน แล้วก็โอนสตางค์2 ล้านล้านให้รัฐมนตรีคมนาคม ท่านเป็นคนจ่ายสตางค์ เพราะท่านนายกก็ดีครับ ท่านรัฐมนตรีคลังก็ดีท่านรัฐมนตรีคมนาคมครับท่านได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทยคือการกู้อย่างมโหฬารและยืนยันครับที่นั่งยิ้มในสภาทั้งหมดครับไม่อยู่ถึงวันใช้หนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไปก่อนนั่นแหละอีก50 ปีข้างหน้าผมก็จะไม่เหลือสักคนแล้วตรงนี้แต่มันทั้งหมด3ท่านนี้ร่วมกันทำแล้วคนทั้งประเทศเขาจะร่วมกันรับผิดชอบครับ ที่สำคัญครับ ผมอ่านในรายการที่ท่านจะทำรถไฟความเร็วสูงจะได้ต่อเนื่องกับที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงครับ ท่านทำความรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพหนองคาย ก็ใช้ได้ครับ หนองคายก็จ่อลาวได้ข่าวว่าจากจีนเขาจะทำมาลาวเวียงจันทร์จะเจรจายังไงไม่รู้แต่เป็นทิศทางสายเอเชียนที่จะมาแล้วเราก็จะจ่อจากเวียงจันทร์เข้ามาหนองคายและก็มากรุงเทพ แล้วก็อ่านต่อครับว่าท่านทำโครงการความเร็วสูงจากกรุงเทพปะดังเบซา อย่างนี้ยิ่งดีใหญ่ครับ ทะลุจากลาวมาหนองคายมากรุงเทพไปปะเดงเบซาเข้ามาเลเซียไปสิงคโปร์วันข้างหน้าขุดอุโมงค์ครับต่ออินโดนีเซีย200 ล้านคนรอที่นู่นนะ มันเป็นเส้นทางที่น่าสนใจครับ ก็บอกแล้วครับว่าเรื่องที่ควรจะทำไม่ทำฮะ สองเส้นทางนี้ครับมีรายละเอียดชัดเจนแล้วก็เส้นทางแบ่งไม่ได้ครับ จากกรุงเทพ ไปหนองคายครับ ออกจากกรุงเทพผ่านสระบุรีผ่านภาชีผ่านนครราชสีมา แล้วก็ผ่านขอนแก่น แล้วก็ เข้าอุดรแล้วก็ไปหนองคายเส้นทางนี้ชัดเจนฮะ กำหนดแผนงานไว้ชัดเจน เช่นเดียวกันครับเส้นทางจากกรุงเทพไปประดังเบซามีเส้นเดียวครับไม่ต้องสำรวจกันใหม่ เรียบร้อยครับถ้าทำตรงนี้เรียบร้อยท่านเขียนไว้เต็มยศเลยครับ แต่ปรากฏอย่างที่เพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่อภิปรายไปครับเส้นทางกรุงเทพหนองคายใช้สตางค์จริงๆสั้นท้ายแค่ 124,327 ล้าน 120,000 ล้านครับ พอ 120,000 ล้านดูจริงๆผมก็ซักถามท่านรัฐมนตรีไปแล้วครับว่าไอ้ 120,000 ล้านก็คือทำจากกรุงเทพไปโคราช จากกรุงเทพไปโคราช แล้วก็ลงสายใต้ไปประดังเบซาก็จริงๆท่านก็รับครับ ว่าทำไปแค่หัวหิน เพราะในยุทธศาสตร์ที่วางเชื่อมอาเซียนทั้งหมดก็ปิดบัญชีครับยุทธศาสตร์ท่านปิดไม่มิดฮะ เงินตั้งไว้2 ล้านล้านปรากฏว่าแผนงานที่จะทำกรุงเทพหนองคายกรุงเทพประดังเบซามันก็จูแค่โคราชกับหัวหินครับ คราวนี้ก็บอกครับว่าที่ควรจะทำ เพราะมันเส้นทางชัดเจนท่านไม่ทำ ที่ซึ่งยังไม่ควรจะทำเลยครับเพราะท่านต้องเถียงกันอีกมากคือเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ในแผนท่านเองครับ ท่านลงรายละเอียดมาทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่5สายทางครับที่ต้องตัดสินใจ คือไม่พร้อมอะไรสักอย่างแต่ก็ตัดสินใจทำก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมก็อยากได้รถไฟความเร็วสูง ประชาชนก็อยากได้รถไฟความเร็วสูงครับ แต่ที่ท่านทำไว้แค่โคราช แล้วก็คนหนองคายก็ได้สมุดเล่มนี้ไปกอดไว้เล่มนะครับว่าจะทำกรุงเทพหนองคายคนอุดรเมื่อเช้าก็อภิปรายไปแล้วครับว่าถ้าได้รถไฟความเร็วสูงคราวนี้ไม่ต้องไปรอเครื่องสนามบินชั่วโมงนึงจะได้นั่งรถไปลงหนองคายก็หมายความพับไปครับ7 ปีนี้ไม่มี แล้วผมยืนยันได้ครับว่า เส้นทางทั้ง3เส้นทางถ้าท่านทำเสร็จครับที่ท่านบอกว่าหลายประเทศเขาขาดทุนเราต้องยอมรับการขาดทุนแน่นอน 100% ครับ3เส้นทางนี้ขาดทุนย่อยยับแน่ครับ ท่านเดินทางไปหัวหินครับ ระยะทางที่จะสร้างเส้นทางไปกรุงเทพไปหัวหินผมเข้าใจว่า ประมาณ200กว่ากิโล เส้นทางจากกรุงเทพไปโคราช252กิโล เขาบอกครับว่า รถไฟความเร็วสูงเฉลี่ยค่าโดยสารกิโลเมตรละประมาณ 2.80 บาทถึง 4.50 บาท เอาเฉลี่ยประเทศไทยราคากลางครับกิโลเมตรละ 3.50 บาท เพราะใครที่จะเดินทางไปโคราชด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับท่านจะต้องจ่ายสตางค์ค่าโดยสารประมาณ882 บาท เช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านจะไปเที่ยวทะเลหัวหินครับ ท่านก็จะมีอัตราการจ่ายค่าโดยสารขนาดนั้นเลยครับ ซึ่งก็ตั้งใจครับว่าเส้นทางสายนี้เสร็จ ถ้าการรถไฟยังต้องรับผิดชอบรถไฟความเร็วสูงก็แบกภาระกันต่อครับ อย่างน้อยๆก็รัฐบาลอีก8 ปีข้างหน้าครับรถเส้นนี้เสร็จก็เตรียมสตังค์เผื่อไว้ครับว่าปีละกี่แสนล้านสำหรับชดเชยความเสียหายรถไฟทั้ง3เส้นทาง เพราะที่ท่านกู้วันนี้ครับ มันเป็นภาระสำหรับประชาชนอีก50 ปีเป็นภาระของประเทศชาติอีก50 ปี คนก็สงสัยกันครับว่า มันรีบร้อนอะไรนักหนากันต้องกู้ คิดจะเอาอะไรกัน ผมก็คิดว่าอย่างนี้ครับไม่ได้กล่าวหาใคร แล้วก็ท่านรัฐมนตรีนี่เป็นคนหนุ่มที่ผมชื่นชมท่านรัฐมนตรีคมนาคมขออนุญาตชื่นชมครับว่าท่านเป็นคนเก่ง แต่ผมก็พูดอย่างนี้ไว้เลยครับว่าคือถ้าท่านคิดดีต่อบ้านเมือง เอาประเทศชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง เอายุทธศาสตร์ชาติเป็นที่ตั้งเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้ง ก็ขอให้ท่านนายกท่านรัฐมนตรีคลังและก็ท่านรัฐมนตรีคมนาคมได้ทำโครงการนี้จนบรรลุเสร็จครับ แต่ถ้าใครก็ตามที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาภายใต้ประโยชน์ตน ก็รอดูครับว่าจะมีโอกาสได้ใช้สตังค์หรือไม่และก็ผมขอให้อย่าได้จับสตังค์นี้แม้แต่บาทเดียวครับถ้าเริ่มต้นจากประโยชน์ตน